ไปไปไปนี่ สวยแต่แสงไม่พอ
เราคือผู้พิชิตถ้ำผาแด่นจังหวัดสกลนครครับ มีน้องหนึ่ง น้องกาฟิล วิไลพรนี่คือผู้พิชิตถ้ำผาแด่นนั้น แล้วก็ตัวข้าพเจ้านั้น เจษฎา
ไม่เห็น
รักถนอม
เออ
ผู้พิชิตถ้ำผาแด่นสูงสุดแล้วครับ หมดแรงแล้ว
ของอุดรธานีเอ้ยของสกลนคร
ถ้ำผาแด่นสวยงามครับท่านใดมีโอกาสก็เชิญมาพอได้ครับที่ถ้ำผาแด่น
อาระวังเด้ออา
สวยงามมากครับ สูง
อยู่อย่าไปพิงงาไม้
สูงกว่าระดับน้ำทะเล 84,000 เมตร ผมพูดเล่นนะ ผมไม่รู้ข้อมูลหรอก